นี่ก็เป็น อีกคอกหนึ่งครับ แมวป่านะครับที่ เข้ามาแอบกินลูกไก่นะครับ ก็แม่ไก่ ออกลูกเจี๊ยบมา สี่คอกนะครับ เนี่ยก็จะถูกตัวเนี้ยเขา มาแอบ ไปกินหมดเลยนะครับ สองคอก ก็ประมาณสิบหกตัวนะครับแล้วก็ อีก สองคอกที่เหลือเนี่ยก็ โดนไป รวมกันห้าตัวนะครับ นะครับก็ เหลืออยู่คอกละ สี่ตัวบ้างหนึ่งตัวบ้างนะครับ ดีว่าเรามาเจอว่าเขาเนี่ย มีลูกอยู่นะครับแล้วก็จับลูกเขา เอามาล่อไว้นะครับ ตัวแม่เขาก็ฝ่าจะเข้าเนี่ยนานมากครับตัวนี้ เขารู้ว่ามันเป็นกับดักนะครับ แต่ก็ดีว่า เอาอาหารมาล่อไว้ครับเขาก็เลย เข้ามาติดกับเราได้นะครับ ตัวน้อย สีเหมือนกันครับอันนี้ก็จะเหมือนสี เดียวกับ สองข้อก่อนนะครับที่ที่จับออกไปย้ายออกไปนอกพื้นที่จากสวนบ้านเรานะครับ ตัวนี้มันน่าจะเป็นลูก ของตัวก่อนนู้นนะครับ แล้วก็ยัง อาศัยอยู่ในป่าในสวนหลังบ้านเราอยู่อีกตัวหนึ่งครับที่เป็นตัวเมีย เนี่ยตัวนี้จะค่อนข้างดุหน่อย ตอนยกกรงเข้ามาเก็บก็ต้องระวังครับเขา กระโดด เล็บข่วน ปากเตรียมกัดเราเลยครับ อันนี้เดี๋ยวก็เตรียมย้ายออกนอกพื้นที่กันนะครับ สองแม่ลูกนี้นะครับ ก็สำหรับ ไก่คอกใหม่ที่ออกมานะครับก็น่าจะปลอดภัยอยู่ครับเพราะว่าตอนนี้ แม่ไก่ที่ ถูกกินลูกไปยกคอกนะครับ สองคอก ก็ ร้องก๊อกก๊อกเตรียมจะ ออกไข่รอบใหม่แล้วนะครับ